สวัสดีครับผมชุณ พินัยธรรมนะครับวันนี้ จะมาทำคลิปนะครับที่ให้ความรู้ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะทำรีรันขึ้นมาใหม่นะครับคือจะแก้ไขจาก พอดีผมไปฟังคลิปเก่าบางคลิปเนี่ยสมัยก่อนที่ ใช้ระบบการอัดเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ การการบันทึกอีกแบบหนึ่งก็เลยทำให้เสียงไม่สมบูรณ์ ทีเนี้ยแบบผมก็แบบพยายามอยากจะให้ พอฟังเนื้อหามันก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ หลายคนเนี่ยอาจจะยังยังไม่รู้นะครับแล้วอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยได้รู้มันก็ได้เป็นอะไรที่สืบสานต่อไปก็คือชื่อเรื่องของเอ่อตำนานการเล่าขานพระเครื่องของหลวงปู่นะครับ คือพระเครื่องเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ การเรื่องของพระเครื่องกับมีเรื่องของตำนานที่มันควบคู่กันไปนะฮะงั้นก็วันนี้ก็มาทำเรื่องนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนื้อหาจะใกล้เคียงกับคราวที่แล้วนะแต่ความคมชัดของเสียงเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับนะฮะก็ เออก่อนอื่นนะเช่นเคยนะครับก็คือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยที่ผมทำเนี่ยเป็นความรู้ส่วนตัวของทางผมนะครับดังนั้นเนี่ย เออบางทีเนี่ย ทัศนคติอาจจะไม่ตรงกับบางคนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันไม่ตรงก็อย่าดูนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาต่อกันนะครับเพราะว่าผมไม่รับไม่อยากให้ใครมาวิจารณ์กัน ของผมนะเพราะว่าการความรู้เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีตัวบทกฎหมายของเรื่องพระเครื่อง ดังนั้นใครเข้าใจยังไงก็เข้าใจอย่างนั้นนะครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนอื่นก่อนเข้าก็คือวันนี้ใส่ผ้าอะไรวันนี้ผมใส่เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ เหรียญรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจำนวนการสร้าง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญครับอันนี้เป็นเหรียญบล็อกขยื่นนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากครับผมได้มาจากทางคุณแม่ผมนะให้มานะครับ ก็เอาไว้มีโอกาสก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับนะฮะว่าเหรียญรุ่นนี้ได้มายังไงมีประสบเอ่อเหรียญรุ่นนี้ได้มายังไงนะครับนะฮะก็ตามนี้นะครับวันนี้ก็เข้าเรื่องก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของ ตำนานเล่าขานเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องที่คู่กับเรื่องพระเครื่องหลวงปู่โตนะครับ มันมีอะไรบ้าง ก็เอาสัก สักสองสามรุ่นแล้วกันนะครับเอาสักรุ่นแรกก่อนนะครับอ่าก็ผมจะพูดถึงเรื่องของ สมเด็จหลังข้าวสารดำนะครับนะฮะ คือสมเด็จหลังข้าวสารดำเนี่ยทุกคนก็ยังพอก็พอทราบแล้วก็เป็นสมเด็จที่สร้างในปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับนะฮะ ซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่ๆพอสมควรนะครับข้างหลังเนี่ยสำคัญคือมีเม็ด ข้าวสารดำนะครับทีนี้เราผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเม็ดข้าวสารดำเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับนะฮะจำนวนการสร้างทั้งหมดพิมพ์ละ เจ็ดพันห้าร้อย องค์นะครับเป็นมีสองพิมพ์ก็คือหนึ่งเขาเรียกพิมพ์ฐานสิงห์กับสองก็คือพิมพ์ปกโพนะครับ ข้าวสารดำเนี่ยมีตำนานเล่าขานกันอย่างนี้ครับว่า ในสมัยอดีตเนี่ย เออต้องบอกว่าข้าวสารที่หลวงปู่ได้มาเนี่ยคือได้มาจาก มีลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยนำมาถวายหลวงปู่ก็คือว่าเป็นข้าวสารที่ได้มาจากกุเก่าของ เมืองกำแพงเพชรนะครับซึ่งกำแพงเพชรเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรมที่มีอายุยาวนานมาเป็นพันๆปีนะครับซึ่งหลวงปู่เนี่ยท่านเอามาแล้วท่านก็รู้สัมผัสได้ว่ามีคุณวิเศษจริงๆนะครับ นะที่ผมก็จะเล่าที่มาที่ไปของการทำข้าวสารดำคือทำยังไง เขาบอกว่าในอดีตเนี่ย เอ่อคนมนุษย์เอ่อหลังจาก เอ่อหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ย พอเอ่อเอ่อปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็มีการแบ่งอัฐิกันไปแต่ละที่เขาเรียกว่าพระสารีริกธาตุนะครับนะประมาณนั้นทีเนี้ยในการสร้าง ในการที่นำได้เมืองไหนประเทศไหนหรือเมืองไหนนะครับรัฐไหนที่มีพระสารีริกธาตุมาเนี่ยเขาก็จะสร้างพระเจดีย์นะครับหรือพระธาตุนะครับเขาเรียกพระธาตุพระเจดีย์ก็ความหมายใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อจะบรรจุ พระสารีริกธาตุนะฮะ เพื่อให้คนมากราบไหว้บูชา ทีนี้เนี่ย ในก่อนการที่ปลูกสร้างเนี่ย ก็จะมีการทำพิธีโดยการที่นำข้าวสารดำเนี่ย นะฮะเอานำข้าวสารเนี่ยมาปลุกเสกนะครับแล้วเผา เผานะครับเพื่อให้เกิดคุณวิเศษในการปกป้อง อ่า พระสารีริกธาตุ นะฮะดังนั้นเวลาที่เขาวางพระสารีริกธาตุไว้ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีข้าวสารดำเนี่ย โรยอยู่ล้อมๆไว้ในบริเวณนั้น มีประโยชน์ทางด้านหนึ่งนะครับก็คือว่า พระสารีริกธาตุจะมีกลิ่นนะครับซึ่งจะทำให้พวกแมลงหรือสัตว์เนี่ย เอ่อหมายถึงข้าวสารดำมีกลิ่นนะครับ ซึ่งจะทำให้พวก เขาเรียกว่าพวกแมลงพวกสัตว์ที่เข้ามา ไม่มารบกวนพระสารีริกธาตุนะครับเมื่อคอยปกป้องแหละครับ สองก็คือมันเป็นรหัส อนาคตสมมติว่าถ้าเกิดพระสารีริกธาตุเนี่ย เอ่อพระธาตุเนี่ยหรือพระเจดีย์ถล่มลงมาหรือทรุดโทรมอาจจะมีการบูรณะในอนาคตเนี่ย เขาต้องเข้ามาค้นหา พระสารีริกธาตุเพื่อจะนำมาบรรจุหรือนำมาเก็บรักษาเนี่ย เขาก็จะดูตามรอยของ ข้าวสารดำนี้แหละครับว่าอยู่ตรงบริเวณไหนเพื่อจะทำให้ไม่สูญหายนะครับ ในเชิงในการปลูกเสกเขาบอกว่ามันสามารถป้องกันภัยทางศาสตร์มืดได้ สิ่งชั่วร้ายต่างๆนะฮะดังนั้นเนี่ย ที่มีคุณวิเศษขนาดนี้ก็คือมีการบริกรรมคาถาอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ยังทำให้ตัวข้าวสารดำซึมซึบซึมซับพลังของพุทธคุณของพระสารีริกธาตุนะครับ ดังนั้นจึงมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับนะฮะก็พระรุ่นนี้ก็คือรุ่นสมเด็จหลังข้าวสารดำนะครับก็จะมีบรรจุข้าวสารดำอยู่ด้านหลังนะครับ จำนวนหนึ่งเม็ดนะครับบางทีเนี่ยพระรุ่นนี้บางที เขาสำคัญเลยนะครับบางทีพระสวยมากแต่ข้าวสารหลุดไปหายไป ก็ราคาหรือความนิยมก็จะหล่นหายไปตามด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือตัวหนึ่งนะครับอีกตำนานหนึ่งก็คือตำนานเรื่องของสมเด็จชุนฮาวานนะครับนะสมเด็จชุนฮาวานจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจริงๆเขาเรียกว่า สมเด็จสมเด็จเชียงแสนนะครับสมเด็จเชียงแสนเนื้อแร่นะครับนะสร้างในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก็มีการสร้างมาจำนวนหนึ่งแล้วจำนวนน่าจะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนี่ย หลวงปู่ได้ถวายให้สมเด็จในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็มีเล่าขานว่าหลวงปู่ได้บอกกับในหลวงรัชกาลที่เก้าว่า อนาเอ่อเอาไว้ให้เอาไว้มอบให้แขกบ้านแขกเมืองนะครับเห็นเห็นประมาณนี้นะบอกเขามอบให้แขกบ้านแขกเมือง ดังนั้นเนี่ย พอตอนปรากฏว่า ตอนตอนนั้นเนี่ย มีประธานาธิบดีชุนดูฮาวานนะของประเทศเกาหลีนะครับเดินทางมาจากประเทศไทยนะครับ อ่า ก็ทำให้ทางหลวงปู่เอ่อทางในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เลยมอบให้ประธานาธิบดีชุนดูฮาวานไปด้วยแล้วประธานาธิบดีชุนดูฮาวานก็ เอ่อเสด็จก็เดินทางต่อไปยังประเทศพม่านะประเทศเพื่อนบ้านของเราถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วทีนี้ ในตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่กำลังที่อยู่ที่ประเทศพม่าเนี่ยกำลังจะเดินทางเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินปรากฏว่ารถโดยสารของท่านเนี่ยเสียกระทันหันทำให้ท่านเนี่ย ไม่สามารถเดินทางไปถึงไปถึงเครื่องบินที่จะเดินทางต่อเนี่ยปรากฏว่าในเครื่องบินลำนั้นน่ะมีการเหตุการณ์วางระเบิดเกิดขึ้นนะครับนะในตอนนั้นพระราชยุนวานเนี่ยเขาก็ล้วงไปในสูตรเขาก็เจอพระเครื่ององค์นี้ขึ้นมาก็คือสมเด็จชานหมากไอ้สมเด็จเชียงแสนหลังแร่ไอ้สมเด็จเชียงแสนเนื้อแร่นี่แหละครับ ก็เลยนึกถึงว่า อันเนี้ยในหลวงรัชกาลที่ให้มาก็เลยเป็นที่กล่าวขวัญกันขึ้นมาว่าพุทธคุณของ ของพระองค์เนี้ยทำให้ทางประธานาธิบดีชุนฮวานเนี่ยแคล้วคลาดทำให้คนก็หันมาเรียกรุ่นนี้ว่า ชุนดูฮาวานเห็นไหมฮะจริงๆพระเนี่ยก็มีชื่อหนึ่งแต่เรื่องของตำนานเนี่ยมันทำให้ คนเล่าขานเรียกพระเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับหรือรูปเหมือนเตารีดนะครับอันนี้เล่าอีกเรื่องก็คือรูปเหมือนเตารีดเนี่ย เขาบอกว่าอดีตนะฮะก็คือจริงๆอ่ะ ตอนนั้นหลวงปู่จะซื้อที่ดินนะครับที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับก็เลยให้มีการจัดสร้าง พระผงเตารีดนะครับ นะฮะ พระผงพระผงพระผงนะครับที่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่องค์ขนาดใหญ่มากนะครับตอนนั้นน่ะ มีการกดบล็อกตอนแรกน่ะสร้างเป็นจำนวนยี่สิบห้าองค์ถวายเข้าวังทั้งหมดนะครับโดยที่มันเป็นเนื้อนวะทั้งหมดแล้วทีนี้เอาเนื้อนวะตรงนั้นน่ะ มาทำบล็อกนะครับเพื่อจะกดเป็นเนื้อผงปรากฏว่ากดได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดองค์หรือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดองค์ผมจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ ทำให้บล็อกก็ทำลาย ชำรุดไปในตอนนั้นนะก็มีคนที่สนใจเยอะจำนวนเยอะมากนะครับแต่ก่อนนี้เขาบอกองค์หนึ่งประมาณ สองพัน บาทนะครับตอนนั้นสมัยนั้นทองบาทละประมาณสาม สามร้อยนะครับคิดดูแล้วกันนะครับทองแต่พระองค์เนี้ยราคาถึง ถึงเอ่อถึง สองพัน บาทเลยนะครับปรากฏว่า ในตอนนั้นเนี่ย ก็มี หลายคนที่ได้พระไปอีกหลายคนที่ผิดหวังไม่ได้ละไม่ได้พระไปก็เลยทำให้มีการ เอ่อเล่าขานกันว่า สมัยก่อนก็โอโอดคนที่มีพระเนี่ยก็เขาจะพูดกันว่า ถ้าเกิดใครเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพียงใดก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าไม่มีรุ่นนี้ครอบครองก็ถือว่าไม่รวยจริง นะครับคนรวยจริงถึงต้องมีรุ่นนี้ด้วยนะครับก็เลยเป็นที่กล่าวขวัญกันมานะครับว่า เป็นพระที่หายากมากนะครับ แล้วตอนหลังเนี่ย ก็ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็มีการจัดสร้างเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น องค์นะครับ ก็แยกเป็นบล็อกต่างๆ แล้วแต่เอาอะไรไปนะ แต่อันนี้ก็คือตำนานหนึ่งที่เล่าขานกันมานะครับ นะก็ประมาณ สาม เรื่องที่เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าฟังแล้วก็คงจะมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับว่า จะครองพระนะครับ ก็ต้องมีพระธรรมนะครับ อยากให้เอาพระธรรมในกองในการครองพระนะครับ ในครองพระเครื่องนะครับ แล้วก็รักษาศีลห้าประกอบสัมมาอาชีพสุจริตนะครับ พุทธคุณจะหนุนนำให้ท่านสำเร็จเองนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลอตเตอรี่เพจเลสเอ่อลอตเตอรี่เบสพารวยนะครับ ก็หาซื้อได้ตามหน้าเฟซผมนะครับ ราคายุติธรรมนะครับนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ